ถ้าเองทายถูกเดี๋ยวพี่เติมผลนี้ให้เลยถาวรเลยเองทายมา
อืมน่าจะเป็นผลผลได้อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะผมยืนยันคำตอบผลได้
หนึ่ง
ไหนผลอะไร
สองสาม ผลได้
เฮ้ยสวย
โอ้ my god
ไอแก่ ผลได้ผมล่ะ ผมทายถูกไหนพี่บอกว่าจะให้ อาทิตย์หนึ่งแล้วนะยังไม่ให้อีกเหรอ เอาผลได้ถาวรของผมมันเลยนะกูบิด
A few moments later.
โอ้แล้วมันก็โทรมาโทรมาไม่หยุดห้าสายอย่างนี้ไม่ได้ละต้องโทรหามันละ ฮัลโหล
ครับพี่
มีไรน้อง
เมื่อไหร่พี่จะให้ผลได้ผมว่า
ผลได้อะไรวะ
ผลได้ถาวรที่เอ่อคลิปสุ่มผล อี พี สองอ่ะพี่ไอผมทายถูกแล้วพี่จะเอ่อไหนพี่บอกจะให้ล่ะ
ตอนไหนวะไม่มี
คลิปที่แล้ว
อะไร
โอ้
พูดเรื่องอะไรนี่
เอ๊ะพี่อะไรโอ้เอามาเลยเอาผลได้ถาวรของผมมา
ผลได้อะไรพี่งงเลยเนี่ยเอ็งพูดเรื่องอะไรเนี่ย
โอ้ยแกแม่งบิดกูละ
บิดอะไรไม่ได้บิดเข้าเกมมาก่อนมามามาเข้าเกมมาก่อนมา
อืมเนี่ยผมเข้ามาเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เข้าเกมแป๊บ
โอเค
สวัสดีครับน้องชายพี่เข้าเซิร์ฟวีมาแล้วเอ็งอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในคาเฟ่ครับ
ไหนคนไหนคนนี้เหรอ
ใช่
โอ้โหแล้วแต่งตัวใหม่จำไม่ได้เลยไอเหลี่ยมมันไปไหนแล้ว
<laughs>
เสื้อไอเหลี่ยมก็ไม่ยอมใส่เนี่ยดูดิเสื้อไอแก่แล้วก็ไอเหลี่ยมเอ็งยังไม่ใส่อีกเหรอ
มีครับแต่เดี๋ยวค่อยใส่คลิปหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเป็นอะไรอะน้องทำไมเสียงกระตุกจัง
มาได้ยินไหมพี่
ได้ยินครับน้องว่าแต่เอ็งมีอะไรเนี่ยเอ็งโทรมาหาพี่ตั้งห้าหกสายเนี่ยมีอะไรน้อง
ผมมาทวงผลได้ถาวรของผมไง
ผลได้อะไรวะ
ผลได้ถาวรที่ผมทายจาก อี พี สองสุ่มผลได้อะ
ตอนไหนพี่ไม่เคยบอกว่าจะให้นะ
ที่สุ่มผลไง อี พี สองอ่ะ
อ๋อผลได้อะนะ
ใช่
อ่ะมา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 เลยน้องผลได้เนี่ยอ่ะผลได้แต่วะอ่ะเดี๋ยวผลได้โอเคป่ะ
อ้าวเฮ้ยไม่ใช่ผมบอกขอถาวร
เอ้า ถามว่าอะไรพี่บอกว่าถ้าเองทายผลไหนเดี๋ยวพี่ให้ผลนั้นไง
โอ้ยไม่แก่เด็กกูแล้ว
พี่บอกว่าอะไรพี่ให้ถ้าเองทายถูกพี่จะให้ผลนั้นไม่ใช่หรอเนี่ยก็พี่ให้เนี่ยเมาดีเนี่ยผลได้เนี่ย
เอ่อตอนนั้นพี่บอกว่าเอ่ออะไรนะถ้าเอ่อพี่ทายถูกเนี่ยพี่ไอพี่จะเติมถาวรให้ไง
เติมถาวรให้เลยเหรอ
ใช่เนี่ยทำเลยอีกแล้ว
โอ้ยเอ๊ะเอ๊ะโอ้โหบอกทำลืมไม่ได้ลืมครับน้องแต่พี่ไม่เคยพูด
เคยพูด
คนดูดูดิครับไอลิสมันจะเอาผลถาวรอย่างเดียวเลยมันเอาไปกี่ผลแล้วมันจะเอาผลได้อีก
ผลเดียวอยู่เลยที่เอามาจากพี่อ่ะ
โอ้ผลโมจิก็เอาเกมพัดก็เอาจะเอาอะไรอีกน้อง
จะเอาผลได้
เอาไปทำไม
ก็เอาไปเอ่อเล่นกับเพื่อนนี่แหละแล้วก็เอาไปเกรียนพี่แหละ
อะดะ โอ้เอามาเกียนไม่ให้แล้วงั้นไม่ให้แล้ว
เอาเฮ้ยเดี๋ยวโดน
อ่าอ่าอยากได้หรออยากได้จริงไหมเนี่ย
อยากได้
อยากได้แค่ไหน
ร้อยเปอร์อะ
โอ้ยร้อยเปอร์เลยหรอคือวันเนี้ยเองโทรมาหาพี่ย้ำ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 เนี่ยคือเองเองจะมาดูผลได้ว่างั้น
ใช่ ใช่
แต่ถ้าพี่ไม่ให้อ่ะ
จึงแน่ไอ้แก่
เองจะด่าพี่หรอ
ใช่
ด่าว่าอะไร
ไอ้เหี้ยอย่าติดตามอย่าอย่าติดตามช่องนี้ครับ
โอ้โหไอ้นี่แรงไอ้นี่แรงเกินติดตามนะครับอย่าไปเชื่อฟังไอ้เด็กคนนี้ไอ้เด็กคนนี้มันปากไม่ดีแล้วถ้าพี่ให้ผลเองอ่ะเองจะบอกว่าอะไร
ก็เอ่อขอบคุณพี่แล้วก็ให้ให้ทุกคนติดตามช่องนี้ไง
โอ้โหไอ้นี่มันไอ้นกสองหัว
เอาเฮ้ย
ไอ้ไอ้ลิ้นไอ้ลิ้นสองแฉก
โอ้โหย
หยอกนะน้องมามามาเดี๋ยวพี่ให้ก็ได้มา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 ตรงนี้เลยมาเดี๋ยวกดผลถาวรให้เลยมาผลเลยนะผลได้หรอ
มันได้
ได้ครับน้องเดี๋ยวพี่จัดให้ผลได้ผลได้อยู่เอ้าหาไม่เจอเว้ยอ๋อดิมันผลสไปเดอร์ คนนี้ละกันกดเลยนะน้องพี่กดแล้ว
โอเคโอเคกูว่าทรงนี้บิดแน่นอน
เอ้าเฮ้ยกดไม่ได้ครับน้อง
ทำไมอ่ะ
Robux ไม่พอ <laughs> กูไม่มี Robux เลย
อ้าวเฮ้ย
เอางี้เดี๋ยวพี่ไปเติม Robux ก่อนได้ไหม
ได้
ก่อนที่พี่จะไปเติม Robux อ่ะพี่มีเงื่อนไขหนึ่งก็คือเองอยากได้ผลได้ใช่ไหม
ใช่
นั้นเองไปเปลี่ยนเป็นผลบอมก่อน
ฮะ
ไปเปลี่ยนเป็นผลบอมก่อนเร็วๆ
ผมไม่มีมังกรถาวร
ถ้าเองใช้ผลมังกรงั้นเองห้ามห้ามใช้ skill ผลเลยโอเคปะ
ฮะอะไรนะ
ห้ามใช้ skill ผลเองหนึ่งหนึ่งกับพี่พี่ใช้เสือแต่เองห้ามใช้ skill ผลเลยถ้าเองชนะพี่พี่ให้ผลถาวรเลยผลได้รอบเดียวรอบ
โอ้ ไอ้แก่ไม่โกงกูแล้วทรงเนี้ย
รอบเดียวรู้เรื่องมาไม่สนแล้วเองจะเอาไม่เอา ถ้าเองถ้าเองชนะพี่ไปเติม Robux กดให้เองเลยมา
ไม่ไม่ไม่เอ่อ ไอ้ไอ้ใช้ skill ผลได้ไหมล่ะแต่แค่อยากแปลงร่างก็พอ
ไม่เอาน้องห้ามใช้ skill ผล เอาไม่เอาเอาไม่เอา
เอ้า โอ้บิดกูแล้วแม่ง
เอาจะเอาไม่เอาน้องค่าหัวก็ต้องสิบสองเอ็ม
โอ้
เข่าก็ tier สิบมาไม่ต้องพูดมากน้อง เอาเลยละกัน
โอ้ดูเฮ้
เอาเลยละ
ยใจเย็นใจเย็นเอ้ยแม่งแก่เหลี่ยมกูไอ้เหี้ยเหลี่ยมกู
เอาให้หนีก่อน
กูขอเหลี่ยมกลับหน่อยละกัน
เอาเอาอย่าได้ไม่ให้นะเว้ยน้องไปกดก็เป็นตามกฎครับน้อง
ไม่แล้วมึงเหลี่ยมมาทำไมล่ะไอ้แก่
เอาเอาไม่ได้เหลี่ยมพี่ก็แค่ตั้งกฎขึ้นมาเอง
แม่ง
เอายังอ่ะจะเอายังอ่ะ
แบบนี้ขอโคโลเซียมได้ไหมล่ะ
เอาทำไมอ่ะกลัวอะไรกลัวค่าหัวตกหรอ
ใช่
อ่าโคโลเซียมก็ได้มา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 
โอ้ไม่มีเก๋ไม่เหลี่ยมกูไอ้เหี้ย
เอาเอาเอาเดี๋ยวนี้พอไปปากแซบจังอ่ะเดี๋ยวนี้ปากแซบขึ้นเยอะเลยนะตั้งแต่เปิดเทอมเนี่ยพูดจากับพี่ให้มันดีๆหน่อยครับ
ขาว หาพี่ชาย
เล่นหน้าคาเฟ่เหมือนเดิมนะน้อง
ครับ
Let's go
พี่ชายเอาจริงนะมันไม่ใช่พี่ชายมันคือไอ้แก่
อะไรนะอะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะอ้าวอ้าว
มันไม่มีอะไรไม่มีอะไรเริ่มเลยมา
อ้าว เอาเหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอมาดิเริ่มเลยนะ ห้ามใช้ผลมังกรนะครับน้องอุ้ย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 
ปิงปิ งปิงปิง
เป็นไรอ่ะ
ปิงปิงปิงเออ
เฮ้ยเฮ้ยกระตุกเฉย
โอ้โหดูดิ ปิง ปิงปิง
อ้างปิงอีกอ้างปิงอีก
What the fuck
เฮ้ยโอ้โห
บ้านกูฝนตกครับไอ้แก่
บ้านฝนตกด้วยหรอบ้านพี่แบบอากาศร้อนจัดบ้านเองฝนตกโกหกกระเปล่า
ได้ เอ้ยปิ๊ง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  what the fuck dude
<laughs> ดูดูตัวมันดิวิ่งเน็ตกากจัด
ปิ๊ ง
โอ้ยเองจะตะโกนทำไมไว้น้อง
เออดิดจาก
อ่าเองเองมานี่ก่อน
ปิ๊งไอ้แก่โอ
เองเองมานี่ก่อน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 พี่พี่ไม่แปลงร่างก็ได้โอเคปะโอเคไหม
้ ได้ ได้ได้
โอเคแล้วไม่แปลงร่างโอเคตามนั้นแหละปะโดนกู
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แกไม่เหลี่ยมกูไอ้เหี้ยเหลี่ยมกูอีกแล้ว
โอ้ โหเดี๋ยวนี้ยาวคายเกินไอลิ้นมันยาวคายเกิน อุ้ย มาดิอุ้ย
นี่แน่ นี่แน่มึงอะไรมึงอะไรโอ้ยเฮ้ยโอ้ยพี่โอ้ยแก่ครับแก่ครับเจครับ
ขอโทษว่ะน้องชาย
เล่นแรงครับอย่าเล่นแรงครับ
ไม่แรงหรอกน้อง
อย่าเจ๊บักเลยละกัน
เฮ้ยอย่าหนีดิโอไก่เกินเปล่า
เรียกว่าใช้สู้อย่างมีสไตล์ครับพี่
มาดิ <laughs> มีสไตล์สเต็ปกากหรือเปล่า
เล่นเปล่าอ่ะ Free Fire อ่ะเคยเล่นเปล่า
ไม่เคยครับทำไมหนอเฮ้ยแล้วเอ็งเล่นโปรหรือเปล่าวะไปวับมา
โอ้ยแก่แก่เฮ้ยเฮ้ยจีด
เฮ้ยลิ้นเสียงดังยังอะน้อง อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ให้ได้ละกัน เปิดเผาได้ไม่ดีอ่ะเนี่ย
ไม่ไม่อย่า no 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 เปิดเผาครับน้อง
เอ้ยเอ้ยครับไปแล้วนะน้องครับไปแล้วนะครับไอ้แก่
เฮ้ยพี่บักว่ะพี่บักพี่บักพี่พี่ปิงพี่ปิงพี่ปิงว่ะน้องเอ็งอย่าเพิ่งทำอะไรพี่นะพี่ปิงนะ อ้าวอ่าได้พี่ปิงอยู่อ่าได้ได้เล่นอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อครับไม่เชื่อครับ
มาดิ มาดิกระจอกกระจอกโดน
เอ้ยปิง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 
ไม่ต้องอ้าง มาดิน้องไปไหนอ่ะ
เอ้ยไอ้แก่แม่ง
เฮ้ยโอ้โหแรงเกินเฮ้ย
ครับไอ้แก่
แรงไปเปล่าน้องมา
ไม่แรงครับปกติครับ
ไม่สนแล้ว ไม่สน ไม่สน
เอ้ยใจเย็นใจเย็นเออเดี๋ยวบอกว่าไปไล่แก่ไม่เหลี่ยมกูครับ
<laughs> แล้วไงต่อแล้วไงต่อ หัวหน้าเหลี่ยมอ่ะเองไม่รู้จักเหรอ
ปิงครับไอ้แก่กูปิงงี้อ่ะ แกปิงปิงกูปิงแก แก กูปิงไอ้แก นี่แกไม่เหลี่ยมกูดูห้ามบอกห้ามแปลงร่างที่ไม่แปลงร่างดู
<laughs> แปลงหมดกูไม่สนลูกใคร
แกกูบอกว่ากูปิงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ที่นี่ไม่ไม่ฟังกูเลย
โอ้ยทำไมหัวใจออกก่อน
เฮ้ยมึงห้ามแปลงร่างดีแกไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อีดิ
ไหลเป้าแตก
แกไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยแม่งเหลี่ยมดูครับดูเหลี่ยมบอกว่าแปลงร่างไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไปเอาใส่ต่อไอ้เหี้ยดิอ่ะไอ้เหลี่ยมกูแล้วกูขอใช้หมดเลยละกันมา มึงเหลี่ยมกูเหรอฮะ
อะไรจะเป้า อันนี้
แก่ครับแก่ครับจริงครับแก่ครับกูไม่ได้สลับของที่ครับแก่
ไม่สนไม่สน ด่าด่าทำไมแล้วเอ็งด่าพี่ทำไมเอ็งด่าพี่ทำไมน้อง มาดิปากแก้วเหรอ
ไอ้นี่เอากูแล้วกูเปิดเผาเลยละกัน
พี่มาดิเปิดวงเปิดเผามาดิมาดิไอ้จอก
แกกูปิงแก กูบอกกูปิง
หนีเป็นหมาเลยอ่ะไหวเปล่า หยาบคายเกินคลิปเนี้ยคลิปนี้ลิ้นหยาบคายจริงน้องทำไมลิ้นลิ้นต้องพูดหยาบด้วยอ่ะพี่ไม่เล่นกับเองแล้วเองพูดหยาบคายอ่ะพี่พี่เสียใจว่ะ
ตามไม่ทันเด้อ
ไม่ไม่ตามแล้วไม่ตามแล้วพี่ไม่อยากเล่นแบบเด็กป่าแซบแล้วพี่ไปละพี่พี่เสียใจจริงพี่เสียใจจริง
แหล อีตอแหล
เฮ้ยโห ดูมันพูดดิครับดูมันพูดดิครับทุกคนพี่ไม่อยากเล่นกับเองแล้วถ้าเองถ้าเองไม่พูดพูดจาถ้าเองพูดจาแบบนี้พี่ไม่เล่นกับเองแล้วนะพี่ไม่ให้ด้วย
มึงเหลี่ยมก่อนครับไอ้แก่เฮียบอกครับไอ้ล่างไม่เหลี่ยมล่างใส่กูไอ้สัตว์
ไม่ไม่แล้วทำไมเราต้องพูดจาไม่สุภาพด้วยอ่ะ
มึงก็ใช้ไฟใช้ผลเดียวกันสิ
ไม่ไม่ไม่เองมานี่เลยพี่ไม่พีพีแล้วเองมามันมาตรงนี้เลยมายืนตรงหน้าพี่เนี่ยมามามานั่งข้างพี่ดิมาฝั่งนี้ฝั่งนี้เลยน้องนี่
ยัดเหยียบหัวก่อนก่อนนั่งแล้วกัน
อ่าไอ้นี่ติดตลกติดตลกติดตลกนะอ่ะพี่ถามเนี่ยพี่ถามเองตรงๆทำไมเองเดี๋ยวนี้เองปากปากเจ๋วจังอ่ะ
มึงเหลี่ยมก่อนครับไอ้แก่
เอาเฮ้ยไม่คือเนี่ยพูดมงพูดมึงเลยเองเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ลิ้นหรือเปล่าเนี่ยเองเองใช่ลิ้นหรือเปล่าเนี่ยทำไมไอ้ลิ้นไม่เคยพูดใจหยาบคายกับพี่นั่นน่ะ
ไม่ใช่ครับกูคือเหลี่ยมครับกูคือเหลี่ยม
เอาเฮ้ย <laughs> ใจเย็นครับน้องเอาไอ้ลิ้นขึ้นมาน้องลิ้นคนที่พูดจาแบบดีๆไปไหนละไหนไหนไหนใช่ลิ้นปะเนี่ยสวัสดี
ไม่ใช่ครับไอ้แก่
ไหนไหนถ้าเองไม่พูดจาสุภาพพี่ไม่ให้แล้วนะงั้นพี่ไปนะพี่เติม Robux มาน่ะ
กูไม่เชื่อมึงหรอกไอ้แก่
เอาได้งั้นพี่ไปไปจริงละ
เอาเฮ้ยเอาบทได้กูคืนมาก่อน
เอาไม่พูดจาสุภาพพูดพูดจาสุภาพก่อนครับน้อง
ครับ
<laughs> อยากได้ผลได้ไหมครับ
อยากได้
อยากได้งั้นเองบอกกับพี่ดีแล้วก็บอกคนดูว่าผมจะไม่พูดจาไม่สุภาพแล้วครับ
ผมจะพูดจาสุภาพไม่สุภาพตลอดเลย
อะอะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
พูดใหม่ผมจะพูดจาสุภาพแล้วครับ
ผมจะไม่พูดจาสุภาพแล้วครับ
<laughs> เอาดีๆ
หัวเราะอะไรแก
เร็วๆ พูดดีๆผมจะไม่พูดจาสุภาพแล้วครับเฮ้ยไม่ใช่ผมผมจะพูด
ผม <laughs>
<laughs> ผมจะพูดจาสุภาพแล้วครับ
ผมจะพูดจาสุภาพแล้วครับ
โอเคไอ้ยพูดดีๆดิทำไมเราขำอ่ะเราติดเล่นน่ะเราพูดดีๆดิ
ก็มึงพาหลุดไง
อ่ะเอาพูดดีๆพูดดีๆ
ผมจะพูดจาสุภาพครับ
โอเคตามนั้นนะถ้าเองพูดกูมึงพูดคำหยาบอีกพี่ไม่เล่นด้วยแล้วนะ
ครับไอ้แก่ไอ้เหลี่ยม
เอาโอ้ได้ได้ ได้ได้โอเคมาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่อ่ะไม่มี Robux แต่พี่มีตังค์ให้เองไปเติมผลได้โอเควะ
ได้พี่
โอเคนั้นพี่ให้เงินเองนะเหมือนเดิมนะน้อง
ครับ ครับ
ไปเอ้าลิศ
ครับ
เองไปซื้อมาแล้วใช่ไหมผลได้อ่ะ
ครับไปซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเคดีแล้วน้องคือพี่ทำตามสัญญาพี่บอกว่าพี่จะให้ผลได้เองถาวรพี่ก็ให้แต่ว่าพี่อ่ะไม่มี Robux เว้ยเพราะว่าพี่ไม่ใช่ร้าน Robux ไงเข้าใจปะพี่ก็เลยให้เงินเองอ่ะไปหาซื้อแล้วเองก็ส่งรูปมาที่เองส่งรูปมาก็คือไปซื้อมาแล้วใช่ไหม
เข้าใจครับ ใช่ครับไปซื้อมาแล้ว
เปลี่ยนให้เปลี่ยนให้พี่ดูได้ไหม
แมวมาผลมังกรไม่ไม่ถาวร
เอาทำไมอ่ะคนดูเขาอยากเห็นว่าเองโกหกหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวผมถ่ายไปให้ดูเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย
เอาพี่ก็เห็นแล้วรูปที่เองส่งมาอ่ะพี่เชื่อเองก็ได้พี่เชื่อแหละเพราะรูปมันก็เห็นอยู่แล้วไม่ตัดต่อนะ
ไม่ตัดต่อไปตัดแล้ว
โอเค อะไรนะแต่ตัดแล้วคืออะไร
ไม่มีอะไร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 
อ่าไอ้นี่เล่นเล่นเหลี่ยมนะเอาเงินกูไปกินฟรีหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
สามร้อยเลยนะที่ให้ไปอ่ะแล้วเองได้ผลได้ไปเนี่ยคือพี่ทำตามสัญญาแล้วนะเว้ยแต่ว่าเองต้องทำตามสัญญาที่พี่บอกด้วยนะเองห้ามพูดอะไร
ครับ ห้ามพูดครับ
ห้ามพูดคำหยาบห้ามปากแจ๋วจะทำได้ไหม
แอบแกตากแก้วก่อนไง
อ่าแต่ถ้าพี่ปากแจ๋วก่อนให้ให้ปากแจ๋วได้แต่ถ้าพี่ไม่ได้ปากแจ๋วแล้วเองใส่พี่ก่อนพี่พี่จะด่าเองเลยนะ
ได้
บอกคนดูแล้วนะว่าเองจะไม่ปากแจ๋ว
ครับไอ้แก่
อ่ะดิดูดิดูดิเห็นไหมดูดิพูดไม่ทันขาดคำคืออะไร
ไม่มีอะไร
เองสัญญาคนดูไหมว่าเองจะไม่พูดคำหยาบ
ไม่สัญญา
เอาดูดิให้ผลแล้วดูดิครับทุกคนมันสมควรให้ผลต่อไหมเนี่ย
ออกเลยดีไหมนี่โอ้
เอาออกเรื่องอะไรอะทำไมเมื่อกี้เองสัญญาคนดูแล้วไม่ใช่หรอ
สัญญาอะไรอะไรผมพูดผมพูดผมเคยพูดได้วยเหรอ
อ่าไอ้นี่เหลี่ยมนะครับคนดูจำไว้ด้วยนะครับเหลี่ยมก็ยังเป็นเหลี่ยมอยู่วันยังค่ำ
ไปเลยแก่แม่งไอ้เหี้ยเหลี่ยมกู
เอ้า โอ้ไอเหลี่ยมดูดิครับคนดูมันบอกว่ามันสัญญาว่าจะพูดคำคำสุภาพแต่มันก็ไม่พูดคำสุภาพนะครับ คนแบบนี้อย่าไปหาคบครับไอเหลี่ยมแบบเนี้ยเหลี่ยมแบบนี้อย่าไปหาคบครับคำพูดคำไหนไม่เป็นคำนั้นอุตส่าห์ให้ผลไปแล้วตอนยังไม่ให้นี่พูดอย่างดีพอให้ปุ๊บเหลี่ยมทันทีคนแบบนี้อย่าไปยุ่ง เอาละครับคนดู ต้องบอกเลยนะคลิปนี้พี่โดนด่าอีกแล้วแถมเสียตังค์ด้วยสามร้อยบาทอืมเสียตังค์ให้กับคนเหลี่ยมๆแบบนี้สมควรไหมครับเนี่ยคลิปหน้าพี่จะไม่ให้ของไอรินแล้วพี่จะให้คนดูแทนละกันโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วก่อนละครับบ๊ายบาย